สวัสดีครับ พบกับ The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสเรื่องมหัศจรรย์ เรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติ เรื่องราวความศรัทธา และเรื่องสุดแปลก เรายังคงอยู่กับเรื่องราวขององค์พญานาค กับความศรัทธา ซึ่งเราอยู่กันกับหมอไว้ หมอดูโอปป้าครับ แต่ว่าวันนี้หมอไว้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ แต่ว่ามีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาด้วย เป็น makeup artist ระดับมือต้นๆของวงการบันเทิงไทยครับ เรียกได้ว่าพระเอกนางเอกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันล้วนแล้วแต่ผ่านมือบุคคลท่านนี้มาแล้วทั้งสิ้น ขอเชิญพบกับพี่ป้อมวินิจครับ สวัสดีครับพี่ป้อมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหมอไว้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ป้อมครับครับ
สวัสดีครับน้องไว้
ครับแหมวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับพาพี่ป้อมมาด้วย
ครับ
ปกติพี่ป้อมก็คิวยากนะ กว่าจะได้ตัวเข้ามานี่ได้ตัวเข้ามาได้ไงครับเนี่ย
ครับผม ยากมากครับครับก็ต้องถามพี่ป้อมนะคือวันนี้ก็แทบจะไม่ได้นะ
ฮะ
มันก็จังหวะมันพอดี
<laughs> จังหวะ
อ๋
เลยเพราะว่าจริงๆก่อน
ครับ
อ
หน้านี้คือน้องไว้เขาก็คุยกันอยู่แล้วว่าเอ้ยอยากจะชวนพี่ป้อมมาอะไรอย่าง
ครับ
ครับ
เงี้ย
ครับ
มาพูดคุย กับไว้ใช่ไหม
ทอล์กครับผม
ครับ
เออ
ทุกวันนี้นอกจากที่พี่ป้อมแต่งหน้าแล้วก็ไปมูแล้วเนี่ยมีทำอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมครับพี่
ตอนนี้ก็จะมีธุรกิจเข้ามาใหม่เป็นธุรกิจใหม่ที่แบบค่อนข้างท้าทาย
ครับ
ก็เปิดร้านสักคิ้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มี product เกี่ยว
อ๋อ
อืม
กับไอ เครื่องสำอางเป็นแป้งรันคอสเมติกอะไรเงี้ยที่ใช้อยู่ที่ทำอยู่
ครับ ครับผมก็คือใช้แป้งตัวนี้แล้วเฮงได้ไหมพี่
มันก็เห็นก็เหมือนมีพี่ป้อมไปแต่ง
อ๋อนี่
<laughs> ขายของอีกแล้วเดี๋ยวคนดูแบบอ้าวมานั่งขายของอีก
ก็ไปติดตามกันนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาเนี่ยคือเราจะมาพูดถึงเรื่องสายมูเลยนะพี่นะ
ครับผม ใช่วันนี้ก็คือแน่นอนคนต้องอยากฟังแหละ
คำถามแรก
ได้
ไปรู้จักกันได้ไงครับเนี่ย
คือไว้ไปเจอพี่ป้อมที่ในรายการของพี่มดดำนะครับ
รายการของคุณมดดำ
ครับ
ตอนนั้นเราเจอกันเราไว้ก็ อยากถามเกี่ยวกับเรื่องสายมูกับพี่ป้อมพี่ป้อมไงไปให้คำตอบไว้ได้ทุกเรื่องเลยครับแล้วมีวันหนึ่งเราก็อยากบูชาพระพิฆเนศแต่เราอยากหาองค์พระพิฆเนศที่เหมือนแบบว่าที่เข้ากับเราจริงๆอะครับใช่ใช่ครับของจริงครับ
เฮ้ยเป็นของจริงอ่ะนึกออก ฮะคือที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็แนะนำน้องไว้นั่นแหละคือเหมือนแบบ
ครับ
เราอ่ะก็จะสะสมพระ
ครับ
ครับ
ค่อนข้างเยอะ
ครับครับ
แล้วก็เป็นพระที่แบบทั้งแบบ พระเก่าสะสมมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ
ครับ
ครับ
แล้วเป็นพระที่แบบมีมูลค่าแล้วก็ค่อนข้างหายากถ้า
ไว้จะเห็นเยอะพี่ป้อมส่งรูปมาให้ไว้ดู
ใคร
จะส่งให้ไว้ดู
เรื่อยๆครับ
จะไปเชื่อนะ
เรื่อยๆ
ครับ
ว่า makeup artist แบบสะสมพระสะสมวัตถุมงคลสะสมเทพอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ครับเยอะมากครับ ครับผม
ก็คือหลายๆคนก็บอกว่าจะไปทุกวงการไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้ว
ครับ
มันได้เพราะว่าเรื่องพระเรื่องอะไรอ่ะมันเป็นเครื่องชี้นำทำให้เป็นที่พึ่งทางจิตใจดีกว่า
ครับ ครับ
ครับ
เพราะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องขยันทำงานอยู่ดีเลยอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบเราบูชาแล้วเราไม่เสียใจเลยที่เราแบบ
อืม ครับ
ครับ
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ มีคำหนึ่งที่พี่ป้อมเคยบอกไว้ครับคำว่า
ครับ
อืม
ขอไหว้ได้รับ อันเนี้ยครับก็ทำให้ไว้คิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ขอในเมื่อเราเห็นพี่เขาก็ประสบความสำเร็จใช่ไหม
อืม
ครับ
ฮะเราก็อยากได้ในสิ่งที่เราอยากได้เราก็เลยแบบ
อืม
มูมากขึ้นอันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้ไว้ทักมูนะฮะ
ใช่
ครับ
ใช่ องค์เทพองค์อะไรเนี่ยก็คือที่บอกตรงๆเราไม่กล้าบูชา
ครับ
ครับ
ณทีแรกเลยมีองค์เดียวที่เราแบบบูชามาควบคู่กับองค์พระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือ
พระพิฆเนศป่ะ
พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศ
ครับเพราะท่านเป็นบิดาด้านศิลปะอยู่แล้ว
ที่ บังเอิญพี่มีพระพิฆเนศอยู่องค์หนึ่งท่านจะยืนอยู่บนพญานาคปลก
อืมอืม
ตรงนี้
โอ้เหรอครับไม่เคยเห็น
ใช่แล้วเราก็ชอบมากเราก็กั้นใจเช่ามาบูชาเลยก็กลายเป็นเรามีองค์พญานาคมาบูชาองค์แรกก็คือเป็นองค์ที่
ครับ อืมพระพิฆเนศ
ปลกอยู่บนพระพิฆเนศ แล้วสิ่งที่มันทำให้พี่แบบจะต้องมาแบบบูชาพญานาคเป็นเรื่องเป็นราวเนื่องจาก มีช่วงหนึ่งแม่บ้านจะฝันก่อน
อืม
ฝันว่า แม่บ้านก็จะเดินมาบอกคุณป้อมคุณป้อมหนูฝันเห็นองค์พญานาคที่อยู่ข้างบนอ่ะมามองหน้าหนูอย่างนี้
อ๋อครับ
อืม
แล้วก็เลื้อยออกไปทางทิศตะวันออกแต่ว่าเขาไม่ได้บอกนะว่าทิศตะวันออกเขาก็ชี้ไปทางบ้านฝั่งเนี้ย
ครับ
อุ้ยฝั่งนั้นทิศตะวันออก อ๋อเธอกินข้าวอิ่มไปมั้งอะไรอย่างเงี้ยเธอพักผ่อนเยอะๆนะไม่ต้องเครียดฉันไม่ได้ดุอะไรรู้ก็ไม่ได้
<chuckles> ฝันกี่โมงครับ อืม
ครับ
มีอะไร
อืม
จนเขาก็ออกกลับบ้านไป คราวนี้เราก็มีแม่บ้านมาใหม่อีกคนหนึ่ง เขาก็ฝันเหมือนกันทุกอย่างเลยเป็นอันเนี้ยมองหน้าอย่างเงี้ย
อืม เหตุการณ์เดิม
แล้วก็เลื้อยไปทางทิศนั้นก็คือเป็น
อืม
ครับ
ทิศตะวันออกนั่นแหละปุ๊บ อ่ะก็ไม่มีอะไรเขาบอกมันก็คงได้มั้งคงแบบ คงเดินผ่านพญานาค
บังเอิญอะไรอย่างงี้
ครับ
ทุกวันทุกวันแล้วก็เก็บไปฝันเหมือนแม่นั่นมั้งอะไรอย่างเงี้ยสักพักเขาก็กลับไปบ้านแล้วเขาเปลี่ยนพอคนที่สามเหมือนกันอีก
เออครับครับ อืม
ฝันว่าองค์เนี้ยมามองหน้าแล้วก็เลื้อยไปทางทิศตะวันออกอีก
อืม
คราวนี้ต้องเอะใจแล้วนะพี่
คงไม่ใช่แล้วเพราะว่า
เขาเห็นเป็นสีอะไรอะครับพี่ป้อม
คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วอา
เป็นทองทอง
อ๋อสีทองก็ท้าววิรูปักษ์
ครับ
ครับ
ใช่ปกติพี่ป้อมอาจจะเป็นคนแบบ
อืม
ถ้าไม่แน่ใจยังไม่เชื่ออะไร
อืม
อย่างสมัยก่อนเจอผีอำเนอะคงเหน็บกินคงอะไร
ครับ ครับ
คงเหนื่อยหรืออะไรอย่างงี้ครับ
จน 5-6 รอบสวดมนต์อะไรแล้วจนแบบโอเคอำจริงๆแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยถึงจะเชื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยปุ๊บพี่ก็คงไม่ใช่ปกติละ
เป็นประสบการณ์ตรงที่เจอ
เราก็เลยโทรไปถามคนที่แบบเราได้เช่าบูชาเขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นพี่ป้อมอ่ะต้อง
อืม
เริ่มบูชาท่านแล้วพี่ป้อมเหมือนท่านอ่ะอยากให้แบบไปไหว้ท่านทางอีสาน
อ๋
อืม
เพราะว่าเขาจะ
อ
ครับ
เลื้อยไปทางนั้นสามคน
ถึงได้ไปทางทิศนั้นครับ ที่พี่ป้อมพูดว่าที่บ้านพี่ป้อมเนี่ยมีหิ้งที่แยกมาเลยมีองค์พญานาคครบสี่ตระกูล
โดยตรง
โดยเฉพาะองค์ท้าววิรูปักษ์
ใช่
เวลาพี่ป้อมขอเนี่ยขอเรื่องอะไร
ส่วนมากก็จะขอเรื่องงาน เพราะว่าจริงๆแล้วชีวิตเรานี่งานเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
เท่าที่ฟังพี่ป้อมมาแล้วก็ที่ผมคุยกับหมอไว้มาตลอด2สัปดาห์คือผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะบูชาท้าววิรูปักษ์ทีเนี้ยคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้หลายๆคนอาจจะรู้สึกเหมือนผมตอนนี้ต้องเริ่มต้นยังไงพี่
ก็คือก็ต้องมีองค์ท่านไว้ก่อนเนาะแต่เราก็ต้องรู้ก่อนว่าท้าววิรูปักษ์เนี่ยคือใครก็ท่านก็คือหนึ่งในสี่ท้าวจตุโลกบาลแล้วก็เป็นนาคราชาก็คือเป็นราชาที่ปกครองพญานาคทั้งหมด
ครับ ครับเจ้าแห่งพญานาค
เจ้า
แล้วบูชาท่านเนี่ยสิ่งที่เห็นชัดๆแล้วเห็นเร็วคืออะไรฮะ
เรื่องงานแต่บางคนเขาก็บอกเรื่องความรักเนาะ
ครับ
โอ้เหรอครับ
คือมันแล้วแต่
ได้ไม่เหมือนกัน
ถูกต้องอยู่ที่บุญที่เราท
ครับ
ครับ
ำความคิด mindset
ศีลสมาธิ
ศีลสมาธิคือมันเหมือนองค์ประกอบ
ครับ เขาเรียก สัจจะในการขอนะใช่ไหมพี่ต้อมเนาะเรา
ใช่
ครับ
ต้องมีศีลเราต้องมีสัจจะ
ยกตัวอย่างนะครับผมเชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนน่าจะมีแผ่นทองท้าววิรูปักษ์กันแล้ว นะครับทีนี้การจะขอยังไงให้ได้ผลเร็วแล้วก็ให้สำเร็จผลเนี่ยพี่ป้อมมีวิธีการแนะนำไหมต้องทำยังไง
ต้องเชื่อมั่นและก็มั่นใจ อย่างอันเนี้ยถ้าเราได้ไปปุ๊บอันเนี้ยแน่นอนเป็นสิ่งมงคลให้แบบ เอามาบูชาแล้วก็ทำให้จิตใจเราเนี่ยมีกำลังมีความมั่นใจ
อืม
แล้วก็มีพลังที่ดี
ครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยเราจะขออะไรเราก็ขอท่านได้
อืม
นึกถึงท่าน
ครับ
นึกถึงท่าน
แรกๆเราก็ไม่รู้นะว่าเราจะบูชาตระกูลไหนเพราะว่าพญานาคมีทั้งหมด
ครับอืมใช่ครับ
เยอะมากครับผม
4 ตระกูล สีเขียวสีรุ้งสีดำ ต่างๆนานาเนี่ย ซึ่งเอ๊ะแล้วเราจะเริ่มจากอะไรพี่ป้อมก็แนะนำเลยองค์ท้าววิรูปักษ์และ
ครับ
ครับ
ยิ่งในใบเนี้ยก็คือครบทั้ง4 ตระกูล
ครับ
ครับเนี่ยสีพญานาคที่แบ่งเอาไว้ก็คือ
แล้วก็ ใช่ ถูกต้อง
แทนถึงพญานาคสี่ตระกูล
ครับ
ถูกต้องแล้วก็อย่างนั้นเนี้ยใครบูชาตระกูลไหนหรือใครเป็นสายตระกูลไหนสายดำสีเขียวสี
ครับ
ครับ
ทองก็คือได้หมดตรงนี้ถูกต้องไม่และที่สำคัญคืออันนี้ไปทำพิธีที่วัดป่าคลอง 11
ครอบคลุมหมดเลย ครับ ครับ
ครับผม
คำชะโนด 2ใช่ไหม
ครับ ครับ
จะบอกว่าที่นั่นก็ปังมากๆเลยถ้าใคร
อืม
เราเห็นภาพพิธีเทวาภิเษกกันแล้วนะ
ไปเนาะ
ครับ
ใช่
โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมาก
เหมือนพี่ป้อมบอกตั้งแต่ตอนแรกคือเวลาถ้าสมมติว่าวัตถุมงคลให้เราดูด้วยว่า
ครับ
พิธีสำคัญ
พิธี แล้วใบที่เราบูชาเนี่ย
ครับ
ยันเนี่ยเป็นอักขระโบราณที่มีความศักดิ์สิทธิ์
ครับ
แล้วมีบทสวดมนต์ตรงนี้แล้วเวลาเราสวดมนต์เนี่ย
ครับ
พุทธคุณที่มาจากอักขระโบราณก็จะเข้าหาตัวเราเลย
อืม
คือแบบดีมากเลย
ครับแล้วสามารถสวดได้ทุกที่
ทุกที่
ทุกเวลาขอแค่มีสมาธินะครับเพราะ
ครับ
ใช่
ว่าเนื่องจากว่าแผ่นทองท้าววิรูปักษ์เนี่ยพกพาติดตัวได้
ครับ
ยกตัวอย่างนะครับใครที่มีโทรศัพท์มือถือและเป็นเคสใสๆเนี่ยสามารถ
ครับ
เนี่ย
ดีเลย
เห็นได้เลยเนี่ยยกตัวอย่าง
นำไปใส่ได้เลยครับ
ใช่
ที่หมอไว้ทำ
ครับผมเรา
นะครับเอาด้านองค์ท้าววิรูปักษ์ไว้ด้านหน้า
ก็สอดเข้าไปข้างใน ใช่ครับ
ใช่
นะครับเพราะว่าบทสวดก็ไม่ได้ยาวจำง่ายผมว่าสวดไม่กี่รอบจำได้แล้ว
ครับ ครับ
นะครับนี่พกไว้แบบนี้เลยนะครับ
อืม
ครับ
หมอไว้แนะนำคุณผู้ชมนะครับว่าอยากจะ
ครับ
บูชา อยากจะมีแผ่นทองท้าววิรูปักษ์ต้องทำยังไงครับ
สำหรับแผ่นทองเนี้ยนะครับผมเราก็ดีไซน์มานะครับผมเพื่อให้องค์ท้าววิรูปักษ์เนี่ยดูสวยงามที่สุดนะครับกายสีทองนะครับผมอยู่บนบัลลังก์พญานาคนะครับผมซึ่งมีทั้งหมด4ตระกูลนะครับก็จะมีคาถานะครับผมเป็นคาถาบูชาท้าววิรูปักษ์นะครับผมก็สามารถสั่งจองนะครับติดต่อมาได้นะครับที่ทาง
ครับ
LINE แอดด้านล่างนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะครับ
โดยสำคัญที่สุดคือต้องมีความศรัทธาเป็นที่ตั้ง
ครับ
ครับขอบคุณพี่ป้อมมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับ
แล้วก็ขอบคุณหมอไว้นะครับที่พาแข
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
กรับเชิญสุดพิเศษมา
ครับ
สัปดาห์หน้าหมอไว้ยังคงอยู่กับเราเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าหมอไว้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของศาสตร์ตัวเลข ใครที่เป็นสายมูสายตัวเลขห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ The Miracle ช่วงหน้าพบกับเรื่องราวของป่าช้าอาถรรพ์
เสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง เสริมดวงให้ปังตลอดปี ด้วยแผ่นทองท้าววิรูปักษ์อธิบดีนาคราช เจ้าแห่งพญานาคทั้งปวง ผ่านพิธีมงคลเทวาภิเษกใหญ่ เสริมบารมีค้าขายการเงินการงาน ด้านหน้ามีท้าววิรูปักษ์เป็นเทพองค์สีทอง ล้อมรอบด้วยพญานาคทั้งสี่ตระกูล ด้านหลังมีคาถาบูชา พร้อมด้วยอักขระยันต์เสริมความเข้มขลัง และพิเศษมีชุดตัวเลขมงคลให้ท่านได้เลือก วัสดุทำจากโฮโลแกรมสีรุ้งทรงพลังเรืองรอง สามารถพกไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือใส่ไว้ด้านหลังโทรศัพท์ เพื่อความเป็นสิริมงคล ราคาเช่าบูชาเริ่มต้น 259 บาท ค่าจัดส่ง 40 บาททั่วประเทศ สนใจเช่าบูชาติดต่อทาง Line Official โดยสแกน QR Code หรือช่องทางอื่นๆ The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง